และวิดีโอชุดนี้นะคะเป็นการ บันทึก ใบรับคำสั่งขายค้นใบเสนอราคานะคะ ก็ให้เราเข้าไปที่ระบบ ขายและรับจองสินค้านะคะ จากนั้นให้กดปุ่มที่ Workflow ค่ะ จากนั้นให้ไปที่ใบสั่งของนะคะ SO นะคะ เล่มเอกสารนะคะ เราจะใช้ 0001 ใบรับคำสั่งขายกดโอเค จากนั้นให้ไปที่ F3 เพิ่มค่ะ เลขที่นะคะ ให้เราเว้นไว้นะคะ เลขที่อ้างอิงนะคะ ให้ใส่ 801 ค่ะ เอ้ย ขอโทษค่ะ 810 นะคะ จากนั้นวันที่ค่ะ ให้เราใส่วันที่ 24 24/01 ปี 58 นะคะ รหัส ลูกค้ารหัสนะคะ ให้ใส่จุดกด Enter ค่ะ ให้เราเลือกที่ C3 นะคะ บริษัท SME จำกัดนะคะ แล้วกดเลือกค่ะ จากนั้น ให้เราไปที่ค้นใบเสนอราคานะคะ จาก N เปลี่ยนเป็น Y ค่ะ เอกสาร ประเภทเอกสารนะคะ เป็น QS ใบเสนอราคา ระบบขายนะคะ เล่ม ทับเลขที่นะคะ 0001 ใบเสนอราคา เลขที่อ้างอิงนะคะ ให้เราใส่จุดค่ะ แล้วกด Enter ก็จะขึ้นมา QS 0001/00001 นะคะ ให้เรากดเลือกค่ะ เราก็จะได้เลขที่ภายในนะคะ เป็น 06 ตัว แล้วก็ 1 นะคะ เลขที่อ้างอิงนะคะเป็น QS 0001 ทับ เลขที่ภายในค่ะ ให้เรากดโอเค รายการก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะ คอมพิวเตอร์จำนวน 2 เครื่องนะคะ เครื่องละ 26,000 บาท ส่วนลด 2% มูลค่า 59,000 50,960 บาท ฮาร์ดดิสก์จำนวน 1 เครื่องนะคะ ราคาต่อเครื่อง 11,000 บาท ให้ส่วนลด 1% มูลค่า 10,890 บาทนะคะ จากนั้นเราก็กด F10 บันทึกค่ะ ต้องการพิมพ์หรือไม่นะคะ เราก็กด no แล้วก็กด escape ออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด yes ค่ะ เอกสารนะคะก็จะมีเป็น2ใบแล้วนะคะ จากนั้นให้เรากด escape ออกค่ะ กด cancel ค่ะ เป็นการบันทึกจบแล้วนะคะ